สวัสดีค่ะก็วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่กันนะคะ
วัตถุประสงค์ในลักษณะคล้ายคลึงกัน ภายในงานมีการขับร้องเพลง การแสดงวัฒนธรรมการแต่งกายนานาชาติของสตรีมุสลิม
โอเคค่ะล็อตนี้นะคะจะรับมาไม่เยอะนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถ
การแต่งกายของสตรีไทยชุดแพรพันไหมไทย
แอดมาที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนี่
โดยนักร้องและผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์
อ่ามันไม่โฟกัสเลย
รวมถึงการแสดงแสงสีเสียง
อาจจะมองไม่ชัดนะคะ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุทรงเป็นประธานงานวันคล้ายวันสถาป
ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ก็มัน โอเค ก็สามารถแอดมาที่ Pimlapat หนึ่งสองสาม ได้นะคะ แล้วก็ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า สามหนึ่งห้า หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะคะ ก็สามารถแอดมาไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาได้นะคะ จะเป็นวันนี้เลย <coughs> ก็ถ้าใครสนใจสินค้าก็อย่าลืมมาแอดมาไลน์กันนะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มดูสินค้ากันเลยค่ะ โอเคค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นเอ่อขนมปังแบนนะคะ เราขอเรียกเป็นขนมปังแบนปอมปอมปุลินก็แล้วกันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร นี่นะคะ แล้วก็รับมา สิบสอง ชิ้นนะคะ ตอนนี้ยัง ขายไม่ออกเลย ก็เป็น แบบนี้นะ สโลว์ อืม นี่นะคะ ก็รับมาหลายสีนะคะ อันนี้ขายในราคา <coughs> ยี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะคะ สีฟ้านะคะมาแค่สอง สองชิ้นนะคะ ถ้าใครอยากได้สีฟ้าก็รีบสั่งจองไว้เลยนะคะ แล้วก็สีเขียวเรารับมา สามชิ้นด้วยกัน นี่ค่ะ แล้วก็สีชมพูเราก็รับมาสามชิ้นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลัง นี่นะคะ สโลนะ มาหลายสีแล้วก็สีน้ำตาลนี่จะมาแค่ตัวเดียวนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะคะ นี่ค่ะ แล้ว ก็จะเป็น เอ่อ สีเหลืองนะคะ เรารับมาสามชิ้นนะ สีเหลืองก็น่ารักอยู่นะ สีสด อันนี้ ยี่สิบห้า บาทนะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาดูในนี้กันเลย ก็จะมีเป็นมาการองนะคะ รูปหัวใจนะคะ แล้วก็ อันนี้จะมีอันนึงนะคะ ที่หลงเหลือมา คือเราได้ขายไปแล้ว แต่ว่า มีหลงเหลือมา นี่ก็คือจะเป็นปังแบนเรารับมาสองชิ้น แต่ว่ามีคนซื้อไปแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น ปังแบน Little Twin Star นะคะ นี่ ขายในราคา สามสิบ บาทนะคะ เพราะไซส์ก็แบบไซส์ medium นะคะ ไม่ได้ไซส์มินินะ ไซส์แบบ medium พอดีเลย นี่ค่ะ ข้างหลัง ไม่ slow นะคะ แต่ก็น่ารักอยู่ โอเคค่ะ แล้วก็จะเป็นมาการองนะคะ ก็เหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นแล้วนะคะ ที่จริงเรารับมาหกชิ้นนะคะ แต่ว่าขายไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมีเป็นสีอะไรเอ่ย ชมพูเข้มค่ะ ก็สโลว์นะ สีนี้สวยมาก ข้างหลัง เนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ไม่สโลว์นะคะ อันนี้ขายในราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ มากระลอง แล้วก็สีชมพูอ่อนค่ะ สีชมพูอ่อนรู้สึกจะแอบสโลว์นะคะ <laughs> ก็จะเป็นตัวนี้เลย สีเหลืองคือชอบสีเหลือง สีเหลืองเหลือสองชิ้นนะ เพราะว่าเรารับมาสองชิ้น ใช่ เรารับมาสองชิ้น รู้สึกจะรับมามากกว่าใครเลยสีเหลือง นี่นะคะ เหลือเพียงแค่ห้าชิ้นนะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตะกร้านี้นะคะ จะมีราคา สามสิบ บาท นั่นก็คือปังแบลิตันซิสเตอร์สตาร์นะคะ แล้วก็ราคา ยี่สิบห้า บาทจะเป็นมาการองรูปหัวใจค่ะ ไปดูแบบเอ่อราคา ยี่สิบ บาทก็จะอยู่ในถุงนี้ ราคา ยี่สิบ บาทนี้รู้สึกใกล้จะหมดแล้วนะ ก็จะมีเป็นบันรูปต่างๆนะคะ บันรูปต่างๆก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูป รูปอะไรอ่ะ เรียกว่ารูปอะไรไม่รู้นะ ยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นถุงราคา ยี่สิบ บาท แล้วก็จะมีเป็นรูป My Melody นะคะ ก็น่ารักเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นรูปเหมือนกันเลย เหมือนรูปแรกเลย อันนี้ก็รับมาสองอันนะคะ ต่อไปก็จะอย่างนี้เลย นี่รับมาหนึ่งอันเอง แล้วก็จะเป็นบันแบบหน้าปอมปอมปูลิน ไม่สโลว์นะคะ แต่ก็น่ารักมาก แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นแบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบหน้าคาบินะ คือถุงมันไอ้นั่นออกมาแล้ว อันนี้นะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นนี่เลย จะเป็นปังปอนไซส์มินินะคะ เรารับมาสี่ชิ้นนะคะ แต่ว่ามีคนซื้อไปแล้วนะคะ หนึ่งชิ้นซึ่งเป็นสีชมพูนะ เรารับมาแบบนี้เลย ก็จะมีเป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้า ก็จะมีเป็นแบบโรยซอสช็อกโกแลต แล้วก็มีท็อปปิ้งโรยไปด้วยนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็สีเขียวค่ะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็สีน้ำตาล นี่เป็นตรงนี้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาล ราคา ยี่สิบ บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็แบบต่อไปนะคะ จะเป็นแบบแพนด้าบันที่จริงเรารับมาสามชิ้น มีคนซื้อไปนะคะ ก็ซึ่งซื้อไปเลยสามชิ้นรวดเลยนะคะ คือ Channel สุจิราวรชินานั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้เลยราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ก็สโลว์นะ เรารับมาน้อยหน่อย แพนด้าบัน นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงราคา ยี่สิบ บาทนะคะ โอเคค่ะ ไปดูอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะ อย่างสุดท้ายจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ก็เหลือเยอะเลย ก็จะเป็น จะมีแบบสองแบบนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ แบบไม่ slow แบบนี้นะ แบบไม่ slow จะเป็นแบบนี้ ราคา ยี่สิบ บาท เอ้ย ถ้าแบบไม่ slow นะคะ ราคา สิบห้า บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ slow รู้สึกจะเป็นอันนี้แหละ slow แบบนี้นะคะ ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ นี่ค่ะ ก็รับมาหลายชิ้นแล้วก็มีหลายหน้ามากเลยนะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะ กับสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์กันมานะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ